ขอถามเจ้าเรื่องหักเฮาเคยคางไหม อยากถามหัวใจว่าอายจนเจ้าทนได้บ่ ถึงเจ้ามาสัก ขวางทางหาพี่ต้องให้รอ หลายข่าวตัวท้อ จอจากรอพี่ได้ไหมนางทุกทุกอย่างบนเส้นทางคนจนวุ่นวายเธอทนได้ไหมถามหัวใจตัวอีกไหมนอ หากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ พี่คงบ่ท้อหากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนางทางเดินกว้างมีพงดำอยากยิงทางชีวิตอายบ่นิ่งที่สูงขึ้นปัดต่ำลงหลายห้อยโค้งแต่พอบอนทางตันแรงใจฉันนั้นยิ่งเยอะสิฟ้าฟันดันดิน มิตรพร้อมสิไลกันแม่นเจ้ารับได้สิขุดไว้คนต่อเจ้าบ่ท้อพี่ก็บ่ยอมถอยมีแต่คอยเพียงฝันเมื่อยกับพันหาได้สิ้น เสียงคำมินว่าจนเจ้าทนได้บ่ รับไว้บ่นอคำคนเบาแฟนเจ้าต่อยต่ำคันเจ้าว่าพร้อมอายสิยอมลำบากตากตำเหนื่อยกายก็ทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจ แต่ของอายอยากหูเด้หัวใจเจ้าทนได้หรือบ่คันเป็นเจ้าบ่ทอสิยอมสู่ทุกทางถามเจ้าบางทนได้บ่ความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจ เจ้ารับไว้ พี่ใจความ ขอบคุณทุกกำลังใจ ส่งต่อที่ผู้แบ่งระเบิด
เอาเข้าหอมห้ามมันสิบ่เล่นลงลองสาบานได้บ่ สาบานได้บ่ มา มาเดียดีดูเอาดูทั้งน้องเพื่อนคงจะบ่อนไทยแม่นว่าไอไปละแม่มาขอสารขอใส่ใจนางก็นอนก่อนอ่อนซ้อนความอายคือแสงที่น้องนุ่งระหาพนมจะน้องคุณต้องอ่อนซ้อนเที่ยวไปทางดินแดนเขาขาคอยเบ้าเล่าผู้เดียวเดผู้เดียวเดคอยเบ้าเล่าผู้เดียวเดที่นี่เดคงจะไม่ขาดเออ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณแฟนๆพี่น้องชาวสกลนคร บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงแฟนๆมอบให้กับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาฟังลำก่อนบัด
ละขอวันทาแฟนทุกกรรมที่มานั่งฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพ้พัฒนาบ่มีหยัง ศิลปินกระลายล้นมาห้อมกันจะแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลังคอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่เนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดีป่ะพี่น้อง
โอ้ พอสบายก็จีนอนอยู่เฮียนพุ่นละติ
<laughs> ข้าพเจ้าเองก็มีนามอยู่แล้วว่ายศสวิมลปกครองเมืองยศสวิมลมาหลายฝ่าหลายปี จนไฟฝ่าประชาราษฎร์อยู่เย็นเป็นสุขแต่ว่าตอนนี้นักอกนักใจอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือเมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าเองได้ขับไล่นางจันเทวีพร้อมลูกหอยสังออกจากเวียงจากวังคิดมาคิดไป ปวดหัวบ่เศร้าพี่น้อง
หม่อมฉันจันทาถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ยศวิมลเพคะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าจันทาเอ้ย
ขอบพระทัยเพคะเสด็จพี่เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่สิมัวกังวลจิตกังวลใจคิดไปคิดมาเฮ็ดหยังกันเพคะในเมื่อสิ่งที่เสด็จพี่ตัดสินใจลงไปน่ะมันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี่
มันแมนบ่ละจันทา
แม่นแล้วเพคะแล้วอีกอย่างหนึงนะเพคะ ท่านหัวหลวงของเราเนี่ยก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้แล้วนะเพคะ
ท่านโหนเอกรัตนบุรีนี่นะ
แม่นแล้วเพคะ ว่ามเหสีจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันน่ะเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองนะเพคะเด็จพี่
ปันนาทิจันทา
บ้านนั่นแหละเพคะ ถ้าคืนในพวกมันสองคนอยู่ในบ้านเมืองเขาต่อไปน่ะจันทากลัวเหลือเกินเพคะเด็จพี่
กลัวยังละจันทา
กลัวว่าบ้านเมืองของเฮาน่ะสิเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่ล่มจมเลยเพคะเด็จพี่
ใจเย็นๆจันทาพี่ว่ามันมีอย่างเกิดขึ้นแน่นอนดอก
ใจเย็นบ่ได้นะเพคะเด็จพี่
ทุกอย่างมันต้องมีทางออกอยู่แล้ว
ฮันหัว โอ้ยท่านนี่เนาะ ว่ากินซอยให้ว่าหัวจ่ากับเหนือหัวได้แม่นบ่ฮะ
ถวายบังคมพระเจ้าพระองค์
อืม
ที่ยังแม่จันท่าเพิ่นว่ามาเนี่ยมันเป็นความจริงทุกประการพวกข้าเนี่ยเบิ่งมาหลายตำราแล้วจังไหนจังไหนจันทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย กับเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง อยู่ไป ไม่ได้สิเกิดเหตุอาเพศขึ้นในภายภาคหน้า
ไม่กลัวแล้วเกินไปค่ะ
ไอ้เสื้อผู้ขา ผู้ขาเนี่ย ทำลายแม่นที่สุดในโจกโลกฟ้าแห่งนี้ละ
เสื้อหัวแล้วเป็นคะเดชพี่
ท่านโหน
พระเจ้าค่ะ
ท่านโหนใส่คีบหยังวะ
สปริงซ่องพระเจ้าค่ะ
โอ้ วายุเปิดไว้แท้แปลกกูอ่ะ
ซุ่มยางกันยางสวนซานสวนซานเลย เอาละท่านโหน
ครับ
ท่านโหนทำนายทายทักมาแบบไหนเราก็ว่าตามท่านโหนนั่นล่ะขอให้ไฟฟ้าประชาราษฎร์ของเราถือเลขสามตัวงวดสิมานี่นะ <laughs> องค์หญิงรัตนาพร
เพคะ
เราดีใจน้ำเจ้าเสียเหลือเกิน
ไปยังเพคะ
ที่เจ้าได้กลับบ้านกลับซองไปหาเสด็จแม่หน่อยมานี่ แต่ว่าเราดีใจกว่านั้นอีก เพราะว่า เจ้าใส่สุดล่ำใด
ใส่ได้แล้วเพคะ
<laughs> แสดงว่า สิ่งที่เราห้ามเจ้าบ่เฮ็ดแล้วแม่นบ่
บอเพคะ
ห้ามกินก๋วยเตี๋ยวเด้อ แต่ว่าเราบ่เข้าใจ เจ้าสั่งสุดใหม่มาหกสุด เจ้ามั่นใจบ่ว่าเจ้าสิใส่ได้
ใส่ได้เพคะ
ใส่ได้เท่อเดียวนะบ่ เอารักษาหุ่นก็แล้วกัน
หม่อมฉันงามบ่เพคะ
ฮะ
หม่อมฉันงามบ่เพคะ
กะที่สุดละเนาะ
พระธิดาบ่สั่ง กับพระองค์แน่บ่พระเจ้าค่ะ
เนี่ย
หาเพิ่นอยากมีแนวเตือนหาเพิ่นอยากมีแนวบอก
บ่เตือนเพิ่นให้ซับซับพุ่นนี่อย่าบอกรู้เดี๋ยวจันทามื้อนี้เสด็จพี่ว่าราชการได้เสด็จเกินพาเสด็จพี่เข้าไป
เอาบ่ แน่
อ๋อหม่อมฉัน ฮะยังก่อน
ไอ้คนเป็นยังไง
ฮะโอ้ยพระพี่เลี้ยงก็เว่าบ่ได้
พอพี่เรียกก็เป็นใบ
สนมใบก็มีบ้างนี่เชิญเสด็จเพคะเดชพี
ไป พอฝ่าไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยพี่แต่สิไปอย่างเดียวนี่เลยนี่แม่ขออนุญาตแจ้งพี่แจ้งน้องเด้อ
เฝ้าแจ้ง
ครับ ในช่วงระหว่างที่ทีมงานพระเอกครับลงไปหาพี่หาน้องแผ่จตุปัจจัยจากพี่จากน้องเอาเงินเข้าวัดว่าอารามครับยอดเงินที่ทางคณะกรรมการเช็คเป็นที่เรียบร้อย
ป้าดได้หลายแท้
ไปท่าน ยอดเงิน 14,410 บาทเอาขอเสียงปรบมือในความสมัครสมานร่วมกันสามัคคีครับผม ทำบุญน้ำกันเนาะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับขอบคุณทุกน้ำใจไมตรี 14,410 บาท ฝากอีกหนึ่งศิลปินไว้ในความรักความอุปการะของแฟนๆพี่น้องชาวสกลนคร ฝากเป็นลูกเป็นหลาน